Call of Duty Warzone เปิดให้เล่นแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยตอนนี้เราไม่ต้องมุดเล่นแล้วนะครับ ไม่ต้องมุดแล้วนะ แต่สำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยอะไรกันบ้างเนาะ ขอเป็นประเด็นเลยแล้วกันนะครับ ทำไมภาพแม่งดินน้ำมันจังวะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตอบสำหรับประเด็นนี้ โดยอันนี้คือ คืออ่านแบบคร่าวๆก่อนนะ บางคนภาพดินน้ำมันเลย บางคนภาพแม่งสวยเลย บางคนก็บ่นว่าทำไมเกมแม่งห่วยแตกจัง เดี๋ยวผมขออธิบายในส่วนของบริษัทก่อนโดยผมไม่ใช่เรียกว่าอะไรดีวะ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเกมนี้ เอาให้ชัดก่อน ผมไม่ได้มีสปอนนะครับ แต่ที่ผมต้องการจะบอกในคลิปนี้คืออะไร เนื่องจากว่าเกมนี้คือหลายๆคนเนี่ยเอาเกมนี้ Call of Duty เหมือนกัน ไปเทียบคอมอะไรนะ Call of Duty Mobile อ่ะอ่ะมาเทียบกับ Call of Duty Warzone ซึ่งแยกกันก่อนนะเพื่อน เพื่อนเอ๋ย Warzone มันเป็นของ Call of Duty หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมบอกหลักการของผู้พัฒนาก่อนนะ เป็นยังไง ซึ่งผู้พัฒนาเขาต้องการที่จะให้ภาพเหมือนใน พี ซี มากที่สุด ฟังดีๆนะ เหมือนใน พี ซี มากที่สุด แล้วทีเนี้ยมัน cross ได้ทั้ง พี ซี ได้คือมัน cross อะครับ ได้ทุกแพลตฟอร์มเนาะ แล้วเกมต้องการที่จะเอาภาพใน พี ซี เนี่ยมายัดในมือถือ เพื่อนๆเข้าใจก่อน เพื่อนๆเข้าใจหลักการตรงนี้ก่อนนะ เอา พี ซี มายัดในมือถือเพื่อนๆว่าทำได้ไหม ถามก่อน อะ ถามแค่นี้ก่อนว่าได้ไหม บางคนบอกยาก บางคนบอกได้ เฮ้ย แล้วมันยังไงต่อวะ โอเค ทีนี้ผมก็จะมาตอบต่อว่า มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมบางเครื่องภาพเป็นดินน้ำมัน อาจจะเป็นคำตอบตรงๆหน่อย แต่ต้องขอโทษนะครับ ยอมรับความจริงกันให้ได้ อย่างแรกครับ มาที่ตั้งค่า ไปที่กราฟิกครับ เพื่อนๆเห็นไหม เกมมี frame rate เห็นไหม และมีคำว่าไม่มีขีดจำกัดซึ่งบางเครื่องเป็นแบบผมเลยเว้ย บางเครื่องแม่งได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บางเครื่องปรับสูง บางเครื่องปรับขั้นสุดได้ บางเครื่องปรับกลาง บางเครื่องต่ำ เข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ฟังดีๆนะ ขอโทษนะ แต่มันคือความจริงนะ คือสมมุติว่าคุณมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง สามหมื่น บาท ถามว่าคุณจะเอา สามหมื่น ไปเทียบกับคอมราคาหลักแสนได้ไหมครับ หรือคุณมีคอมราคาหลักแสน คุณจะเอาไปเทียบกับราคาหลักล้านได้ไหมครับ มันไม่ได้ และเกมเนี่ยมันเลยออกแบบมาแบบนี้ไง เช่นเกมมันอาจมันอาจจะอ่านได้เลย เช่นแบบ Snapdragon แปด ซีรีส์แปดอะนะ อาจจะไหวที่ขั้นปานกลางกับสูง ซึ่งไม่เหมาะในการปรับสุด อย่างบางเกมที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย ปกติเกมที่เราเล่นเนี่ย เกมมันจะให้เราสามารถปรับได้ทุกระดับเลยใช่ไหม พับ จี อย่างเงี้ย ต่ำกลางสูง ปรับเองได้เลย Optimize เองได้เลยครับ แต่เกมนี้ไม่ใช่ครับเพราะผู้พัฒนาเขาต้องการที่จะให้ผู้เล่นได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด ดังนั้นเขาเลย <laughs> fix มาแล้ว เช่นสมมุติว่าถ้าตอนนี้ผมเล่นผมไม่ไม่รู้ว่าพลาดหรือเปล่านะ เล่น iPhone เจ็ด iPhone เอ็กซ์ อาร์ คือ iPhone สิบ อะอะเป็นแบบ สิบ สิบ ต้นๆอะสิบเอ็ด ลงมาอะสิบเอ็ด ลงมาเนี่ยส่วนใหญ่จะได้แค่ปานกลางกับต่ำ จะเล่นสูงไม่ได้ เพราะเกมอะเขาเอามือถือมาลองให้คุณแล้วอะว่าเป็นซีรีส์ไหนอะอย่างมือถือที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เป็น สิบห้า Pro Max มันสูงสุดแล้วครับพอมันสูงสุดถามว่ามันปรับสุดเล่นได้ไหมได้แต่ถามว่าเครื่องร้อนไหมโคตรร้อนเพราะที่เหลือเนี่ยต้องรอตัวเกม Optimize อีกหนึ่งทีแต่โดยเบื้องต้นผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะตอนนี้เกมมันเปิดแล้วใช่ครับวงเล็บดีๆนะหนึ่งคือเดี๋ยวเราแยกเราแยกเป็นมุมมองก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่นี่เนาะแยกมุมมองก่อนมุมมองมุมมองแรกของผู้พัฒนาคือ เปิดเพื่อให้คนเล่นจะได้รู้ถึงปัญหาหลังจากนั้นจะแก้ไปเรื่อยๆยิ่งนานยิ่งแก้และภาพจะยิ่งสวยสมมุติถ้าหากเราไปลองเทียบภาพณตอนนี้ ที่เราเห็นณณตอนนี้เลยนะ กับปีที่แล้วอ่ะ หูยสวยขึ้นเยอะปีเดียวเองเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยผมไปเล่น Android ภาพดินน้ำมันแบบนี้เลยเว้ย เห็นปะแบบนี้เลยขออนุญาตเอารูปคนอื่นมานะ คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆตอนนั้นน่ะปีที่แล้วอ่ะภาพเป็นอย่างนี้ผมเลยตอนนั้นนะผมคิดในใจมึงบ้าปะเนี่ย Warzone กูรับไม่ได้ผมคิดในใจว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเออพอหนึ่งปีผ่านมาเชี่ยทำไมเกมแม่งสวยขึ้นเยอะ ใช่ครับและมันจะสวยขึ้นอีกเพราะว่าอันเนี้ย Call of Duty ผู้พัฒนาเขาทำเองไม่ใช่ Call of Duty Mobile ที่เราเล่นกันอันนั้นมันเป็นของ Garena ซื้อลิขสิทธิ์มาแต่อันเนี้ยผู้พัฒนาเขาทำเองหมายความว่าเกมนี้มันจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ใช้เวลาอ่ะทีนี้อีกมุมมองหนึ่งของผู้เล่นก็คือประมาณว่า มึงจะรีบเปิดทำหาอะไรภาพมันไม่สวยมึงไม่พร้อม มึงจะเปิดมาเพื่อกูรับไม่ได้แต่ผู้เล่นบางคนเขาโอเคเพราะเกมฟรีมึงเกมฟรีไม่ได้เสียเงินเข้าใจไหมเขาให้มึงเล่นฟรีครับไม่ต้องบ่นก็ได้ <laughs> ไม่ชอบมึงก็ไปภาพสวยเมื่อไหร่มึงค่อยมาเกมไม่ได้ซีเรียสเว้ยเพราะว่ามัน cross กับ mobile ไอ้มัน cross กับ พี ซี หมายความว่าพวกคุณไม่เล่นอ่ะพวก พี ซี แม่งก็เล่นกันอยู่แล้วคุณเข้าใจป่ะเกมมันมีคนเล่นอยู่แล้วมันแค่เปิดให้มือถือเข้ามาเล่นเพิ่มเพิ่มกลุ่มคนเล่นแค่นั้นเองเออมันมีแค่นี้เลยอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนเดี๋ยวมีคนบอกเอ้าก็มึงไม่พร้อมมึงจะเปิดทำไมเอากันนี้ก็ขอเปิดเพื่อที่พวกมึงจะได้ลองนี่ไงมีปัญหาอะไรจะได้แจ้งแจ้งและเกมมันจะได้แก้เพราะก่อนหน้านี้เกมมันมีแค่ของออสเตรเลียเท่านั้นเอง ประเทศมันน้อยซึ่งในประเทศออสเตรเลียมันก็ไม่ใช่ทุกคนใช้ซัมซุงไม่ใช่ทุกคนใช้ Oppo แต่ละประเทศอะมือถือมันก็คนละรุ่นกันเข้าใจป่ะเออเกมมันเลยต้องการที่จะเอาแบบรวบรวมมาให้เยอะที่สุดและอันเนี้ย เป็นเกมแรกของค่ายที่ทำลงมือถือนะเว้ยแต่มันทำลงมือถืออ่ะอ่ะคุณลองนึกความใส่ใจของผู้พัฒนานะอันนี้ผมขอชมก่อนบางคนอาจจะด่าแต่ผมขอชมนะชมตรงที่ว่าปกติเราจะฟิก ไม่ได้เราอยากเล่นแบบไหนก็เรื่องของกู ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเกม fix มาให้เลยหมายความว่ามันรู้ถึงขั้นว่าคุณเล่นมือถือ ซี พี ยู แบบไหนแล้ว fix มาให้คุณเพื่อได้รับเกมประสบการณ์มากที่สุดแล้วอ่ะ มันไม่มีเกมไหนทำให้คุณได้นะเว้ยและเกมนี้มันมันมันสนใจพวกคุณถึงขั้นอะถ้าให้ผมพูดแบบ คือผมไม่รู้นะว่าหลังงานเป็นยังไงอ่ะแต่ที่ผมเข้าใจนะเช่นอ่ะคุณลองนึกภาพตัวคุณนะวันนี้ที่คุณต้องซื้อ iPhone สิบห้า Pro Max ซื้อ iPad iPad แบบสามปีที่แล้วกูก็ต้องซื้อมาหมดอ่ะซื้อมาหมดเพื่อที่จะได้ลองว่าเอ้ยมือถือเครื่องนี้มันไหวเท่าไหร่หรือ Samsung รุ่นล่าสุดเป็นยังไง Samsung รุ่นฝาพับเป็นยังไง อาร์ โอ จี เล่นล่าสุดเป็นแบบไหนอันรุ่นรองกว่านั้นสามรุ่นคุณคิดดูดิผู้พัฒนามันต้องซื้อมือถือต่ำกว่านั้น สามสี่ รุ่นเพื่อมาลองให้พวกคุณน่ะหลังจากนั้นลองเสร็จอ๋อรุ่นเนี้ยมันไหวแค่ต่ำอ๋อรุ่นเนี้ยมันได้แค่ปานกลางว่ะดังนั้นภาพมันเลยเป็นดินน้ำมันเนี่ย โอเคป่ะคือเขาลองให้คุณแล้วแล้วเขาอยากให้คุณเล่นแบบไม่แหลกมากที่สุดเขาเลยทำแบบนี้ให้แล้วไง <laughs> อย่างนี้มึงยังบ่นเขาอีกเหรอคุณลองนึกแค่คุณลองนึกแค่คุณต้องซื้อ iPhone สิบห้า Pro Max สิบห้า Pro สิบห้า สิบสี่ Pro Max สิบสี่ มึงเป็นสิบเครื่องแล้วเงินกี่แสนแล้วมึงงงอ่ะคือคือนี่เรียกว่าไม่ไม่ใส่ใจผู้เล่นนี่ผมไม่รู้จะยังไงแล้วนะ เขาใส่ใจพวกคุณที่สุดนี่ยังไม่รวม iPad นะและเนี่ยแค่ตระกูล Apple ไม่รวมกับโอ้ยแม่งเยอะมือถือมึงก็รู้อยู่เดือนนึงออกเดือนสามเดือนออกออกซีรีส์นึงอ่ะเออแล้วแม่งซื้อกวาดมาทุกรุ่นเพื่อลองให้อ่ะ จะให้ผมพูดว่าอะไรวะก็ต้องชมดิเอออันนี้ขอชมก่อนนะแล้วเรื่องตัวเกมในการเล่นนู่นนี่นั่นเนี่ยอันนี้บอกกันตามตรงก่อนผมก็เล่นมาหลายเกมเนาะแต่ว่ารู้สึก มันต่างว่ะมันให้ความรู้สึกต่างกับเกมอื่นจริงๆอ่ะอันนี้แบบไม่อวยนะเออคือแม่งต่างเลยอ่ะแล้วผู้เล่นเก่าๆที่เคยเล่นมาแล้วสักปีนึงเนี่ยน่าจะทันยุคดินน้ำมันรูปแบบนั้นเลยซึ่งเขาก็ยังเล่นกันมาหมายความว่าหลังจากนี้ผมการันตีได้ว่าเกมจะทำให้ดีกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆกูกล้าฟันธงเลยเพราะว่ามันไม่มีเกมไหนทำกราฟิกแบบนี้มาให้พวกคุณแล้วไงมันมีแค่เกมนี้อ่ะอย่างสิบห้า Pro Max ที่ผมเล่นผมเล่นแบบไหนผมเล่นสุดครับและปรับที่สี่สิบห้า frame rate ผมเล่นแค่นี้เพราะบางคนบอกว่า เล่นเครื่องโคตรร้อนเลยผมบอกเลยนะก็มึงปรับสุดมันก็ร้อนเปล่าวะ ง่ายๆเลยแล้วทีเนี้ยไอ้ปัจจัยอ่ะมันมีเรื่องที่ว่าเกมอ่ะผมเชื่อว่ามันคิดมาแล้วเช่นถ้าผมอยากเล่นปรับสุดแล้วแบบเป็น frame rate อย่างเงี้ยนะหกสิบด้วยนะ คุณต้องมีพัดลมข้างหลังช่วย เล่นได้และไม่ lag ครับแต่สำหรับคนที่เล่นแค่ห้องแอร์ผมว่า frame rate สี่สิบห้าได้แต่สำหรับบางคนอาจจะแบบ ไม่อยากเล่นเครื่องร้อนเลยอ่ะมันร้อนไปอ่ะไม่ไม่ชอบขอสูงได้ไหมแล้วปรับ frame rate สักสามสิบเครื่องจะไม่ร้อนเลยเว้ยมันร้อนมันร้อนอุ่นๆน่ะแต่มันไม่ใช่ร้อนแบบร้อนจี๋สามสิบหกองศาถึงสี่สิบอ่ะอันนั้นน่ะร้อนครับแต่ถ้าเล่นอย่างเงี้ยเมื่อวานผมลองเล่นละ หนึ่งชั่วโมงนะไม่มีปัญหาเลยเว้ยจริงลองแล้วอันนี้ลองแล้วผมเลยอ๋อ มึงคิดอย่างนี้เพื่อให้ผู้เล่นนี่เอง เคลียร์นะสำหรับคลิปนี้บอกก่อนเนอะไม่มีค่าสปอนเด้ออันนี้แค่คุยกันตามตรงว่ามันก็มันเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้จะพูดยังไง ส่วนที่เหลือใครชอบก็ลองเล่นได้เลย คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับตัวเกมนะครับ แค่อยากจะออกมาอธิบายว่าเกมมันคิดอย่างนี้ เกมมันมีแนวคิดอย่างเงี้ย เช่นอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างก่อนจบคลิปแล้วกัน อย่างวันนี้มีเกม Solo Leveling เปิด ตัวเกมมีแนวทางยังไง เช่น เกมเล่นแบบเหมือนเกนชินน่ะ เพื่อนๆเข้าใจปะเกนชินคือเล่นเรื่อยๆเหมือน One Punch Man น่ะ เล่นเรื่อยๆ ไม่มี พี วี พี อนาคตอาจจะมีแค่ co-op พอเรารู้ว่าผู้พัฒนาเขาคิดอย่างนั้น สำหรับคนที่ไม่ชอบ พี วี พี อ่ะ มึงก็ไม่ต้องคิดแล้วไง เกมไม่มี มึงก็ไม่ต้องเล่น จบ เคลียร์ป่ะ เนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ที่ผมพูดเนี่ย บอกเพื่อให้รู้ว่าผู้พัฒนาเขาคิดยังไง และเกมอ่ะมันจะเป็นในแนวทางไหน ถ้าผู้พัฒนาเขาไม่ได้คิดแบบนี้ทางนั้นอ่ะไม่มีแน่ เหมือน One Punch Man อ่ะ งงป่ะ พี วี พี อุ๊ย มีผู้อะไรนะ มีผู้เล่นสนใจกันขนาดนั้นเลยเหรอ ในหมวด พี วี พี มึงจะบ้าเหรอ มึงตอบอย่างนี้แล้วคิดว่ามันจะมีเหรอครับ มันไม่มี เพราะผู้พัฒนามันยังไม่มีหัวด้านนั้นเลย มันไม่มีหรอก แต่เกมนี้มันทำด้านนี้มาให้มึงแล้ว มันไม่คิดเหรอ มันทำมาให้มึงแล้วเนี่ยมันคิดแล้ว ที่เหลือแค่รอให้เกม optimize ภาพให้สวยขึ้นเรื่อยๆ ส่วนบางคนอาจจะบอกว่าเข้ามาเล่นแล้ว lag ผมก็จะบอกว่าพยายามณตอนนี้ปรับภาพต่ำสุดไม่ใช่สูงสุด ผมรู้ว่าอยากเล่นเกมสวย แต่ปรับต่ำสุดที่มันให้ได้ อย่างผมเนี่ยผมเล่นแบบนี้ต่ำไปเลย เล่นไปก่อน ที่เหลือเนี่ยเกมมันรู้แล้ว เดี๋ยวเกมมันปรับให้คุณเอง คุณไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ย ที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะเว้ย แค่รอเกมมันปรับ เดี๋ยวมันดีขึ้นเรื่อยๆ อ่ะที่เหลือก็จะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ก็รอดูสักหกเดือนหน้าก็ได้ เดี๋ยวก็น่าจะเห็นกันอยู่ว่ามันเป็นยังไงต่อเนาะ แต่หนึ่งปีที่แล้วกับหนึ่งปีนี้มันเห็นแล้วครับว่าเกมแม่งแจ่มจริง